สวัสดีครับ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันละหนึ่งข้อ วันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาสมการเชิงเชาโอเคไหมคำว่าโจทย์ปัญหาสมการเราก็จะนึกภาพถึงการกำหนดตัวแปร x ตัวแปร y อะไรพวกนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เคยย้ำๆไปทุกๆวิดีโอว่า มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกำหนดเสมอไป คนที่กำหนดเป็นมันก็จะดูง่าย แต่ถ้าเกิดโจทย์แบบนี้ดันมาอยู่ในน้องประถมต้นป สอง ป สาม มาอยู่กับป สี่ ป ห้า ตามราชภัฏพระนคร แอดโม ทีเด็ด ตั้งสมการไม่เป็น ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นพี่ป หก สบายชิลเลย ถูกไหม ถ้าเกิดเป็นน้องๆประถมระดับอื่นที่ยังแก้สมการไม่เป็นล่ะ เรามีวิธีการทำยังไง วิธีการที่ง่ายที่สุดของการทำโจทย์ปัญหา โดยส่วนมากครูก็จะย้ำเสมอว่าวาดรูป วาดเป็นรูปอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลย สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมดาวกระจายอะไรก็ได้นะครับ เส้นตรงก็ได้ เป็นแท่งเป็นอะไรก็ได้ วาดมา ให้เรารู้ว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร โอเคไหมครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ อันนี้ก็เอาเอามาจากราชภัฏพระนครนะครับ แต่ก็ไปเห็นอยู่ในแอดโมก็มีนะครับ ทีเด็ดก็มี จริงๆมันก็อยู่ได้ทุกสนามแหละ แค่ถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้ไปอยู่สนามไหนมันก็กลายเป็นข้อสอบสนามแนวนั้นไปเฉยๆ ถูกไหมครับ อ่ะ เรามาเริ่มดูกัน น้องครับ เตรียมเงินพอดีสำหรับซื้อน้ำหวาน สิบห้า ขวด แต่ร้านค้านะ ดันเพิ่มราคาขวดละสามบาท ทำให้ซื้อได้เพียง สิบ ขวดเท่านั้น อยากทราบว่าถ้าน้องต้องการซื้อให้ได้ สิบห้า ขวดเหมือนเดิม ต้องหาเงินมาเพิ่มอีกกี่บาท เราก็ต้องคิดแล้ว เอ๊ะ จะรู้ได้ยังไงว่าต้องหาเพิ่มอีกกี่บาท เราก็ต้องดูก่อนว่าถ้าจะหาเพิ่มกี่บาทเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเราถือมากี่บาท แล้วมันขวดละกี่บาท ถูกไหม โอ้ ไม่ได้บอกสักอย่างเลย บอกแต่ว่าซื้อ สิบห้า ขวดแล้วก็เพิ่มขวดละสามบาท อ่ะ ดูนะครับ แบบเด็กๆก่อน อย่างที่ครูบอกวาดรูป ซื้อ สิบห้า ขวด น้ำหวาน สิบห้า ขวด อ่ะ น้ำหวานนี่ น้ำหวาน สิบห้า ขวด ครูก็วาดไป สิบห้า แท่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตอนแรกตั้งใจไว้ จะไปซื้อให้ได้ สิบห้า ขวด ไปถึงร้านแม่ค้าบอกเพิ่มขวดละสามบาทนะลูกพี่ อ้าว น้องงงเลย น้องเลยบอก อ่ะ โอเคอ่ะ เพิ่มขวดละสามบาทก็ได้ ผมซื้อได้เท่าไหร่ครับ แม่ค้าก็บอกว่าซื้อได้สิบขวดหนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ น้องก็ซื้อได้สิบขวด น้องก็มานั่งคิด เฮ้ ถ้าซื้อได้สิบขวด ตอนแรกเนี่ยเราวางไว้สิบห้าขวด แต่แม่ค้าเขาเพิ่มขวดละสามบาท เพิ่มขวดละสามบาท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  แสดงว่าไอ้ส่วนที่เราซื้อไม่ได้เนี่ย มันไปเท่ากับส่วนที่เพิ่มพอดีนี่นะ น้องก็เลยนั่งคิดอ๋อ ไอ้ขวดละสามบาทสิบขวดตรงนี้นะก็ต้องเป็นเงินสามสิบ มันก็ต้องมีราคามูลค่าเท่ากับ ห้าขวดอ๋อโอเคแสดงว่าตอนแรกนะ ตอนแรกอะขวดละเท่าไหร่ อ่าเราก็คิดแหละมีห้าขวด สามสิบก็ขวดละสามสิบหารด้วยห้า ห้า หก สามสิบ แสดงว่าตอนแรกเนี่ยขวดละหกบาท แต่พอเรามาถึงร้านปุ๊บแม่ค้าเพิ่มราคาขึ้นเป็นขวดละเก้าบาท ถูกไหมเป็นขวดละเก้าบาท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  น้องจะต้องหาเงินมาเพิ่มเท่าไหร่ ก็เก้า ห้า สี่สิบห้า ตอบน้องจะต้องหาเงินมาเพิ่มสี่สิบห้าบาทเห็นไหมครับเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาสิ่งสำคัญของเราแค่ต้องค่อยๆครับค่อยๆนึก นึก นึกเออวางระบบระเบียบของการคิดดีๆแล้วก็เขียนเขียนเขียนตัวเลขแล้วก็สังเกตว่าตัวเลขที่เราเขียนเนี่ยเอ๊ะมันมีค่าเท่ากับอะไรนะอ่าเห็นไหมแล้วเราก็จะทำได้เลยโจทย์ประเภทนี้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องตั้งสมการเสมอไปนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยครูจะเอาโจทย์ลักษณะแบบนี้ มาทำให้ดูโอเคไหมครับอย่างเช่นพวกประเภทนกบินมาสามตัวนะถ้าเกาะเออไม่ใช่นกบินมาถ้าเกาะกิ่งไม้กิ่งละหนึ่งตัวจะจะเหลือนกห้าตัวไม่มีกิ่งให้เกาะอ่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยจะเอาโจทย์เชิงลักษณะแบบนี้นะครับมาทำให้ดูนะครับโดยที่ไม่ต้องตั้งสมการเลยโอเคไหมบางคนบอกครูแต่หนูอยู่ป หก หนูอยากง่ายขอแบบตั้งสมการได้ไหมเอามาจัดไปนะดูดูดูถ้าจะเอาแบบตั้งสมการ เราต้องคิดดีๆนะถ้าจะเอาแบบตั้งสมการเนี่ย เราต้องนึกก่อนตอนแรกขวดละกี่บาท ไม่รู้ ตอนแรกขวดละ x บาทแล้วกัน ถูกไหมตอนแรกขวดละ x บาทแสดงว่าถือมาตอนแรกถือเงินมาก่อน ถือเงินมาตอนแรก ก็จะเท่ากับ สิบห้าเอ็กซ์ ถูกไหมเพราะเขาตั้งใจไปซื้อสิบห้าขวดแต่พอมาถึงร้านมาถึงร้านราคาที่ป้าเขาขายให้เรา ขวดละเท่าไหร่ครับขวดละ x บวกสามบาท ถูกไหมก็คือป้าเขาเพิ่มราคาไป เราก็เลยซื้อได้เพียงแค่กี่ขวดสิบขวด ดังนั้นเนี่ยไอราคาที่เราซื้อเนี่ยราคาที่เราซื้อก็คือเอาจำนวนขวดละสิบบาทคูณกับจำนวนขวด จะต้องเท่ากับเงินที่เราถือมาพอดี ถูกไหมเออแล้วเราก็แจกแจงเข้าไป สิบ เอ็กซ์ บวกสามสิบเท่ากับ สิบห้า เอ็กซ์ ย้าย สิบ เอ็กซ์ มาลบ สิบห้า เอ็กซ์ ก็เหลือ ห้า เอ็กซ์ เสร็จปุ๊บเราก็ย้ายห้าไปหาร x ของเราก็ได้เท่ากับหกบาทแสดงว่าตอนแรกเนี่ยขวดละหกบาทก็เท่ากับที่เราคิดเมื่อกี้ ดังนั้นป้าขาย ขวดละเก้าบาท ถูกไหมแต่เรายังอยากได้ให้ได้สิบห้าขวดเลยเราก็ต้องเพิ่มอีกห้าขวดดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มเงิน เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าบาท เห็นไหม โอเคนะไม่ว่ามันจะอยู่ในระดับไหนเราก็คิดให้มันอยู่ในระดับชั้นของเราโอเคไหมครับพยายามมองเป็นรูปภาพ ให้ได้โจทย์ปัญหามันก็จะง่ายนะครับ มีสอนในคอร์สสสวทหมดเลยน้องที่เริ่มเรียนสสวทออนไลน์ไปแล้วตอนนี้เราเพิ่งเริ่มขั้นแรกๆกันก็คืออยู่ในเรื่องการคำนวณของตัวเลขอยู่เดี๋ยวช่วงกลางๆเป็นต้นไปจนจบเลย แนวนี้ล้วนๆยากๆทั้งนั้นเอามาให้ทำแบบสนุกสนานเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สสสวทออนไลน์นะครับอ้อลืมไปครับราชภัฏพระนครออนไลน์เราก็มีนะครับ ติดตาม โทษทีครับรบกวนติดตามด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ